สวัสดีค่ะ สาวหวึ่งนะคะ วันนี้สาวหวึ่งจะไปตลาดเช้าที่บางบ่อนะคะ นี่คือคลองสำโรงนะคะ ตอนนี้สาวหวึ่งยืนอยู่บนสะพานนะคะ สาวหวึ่งลงจากสะพานไปก็จะเจอกับแผงขายปลาค่ะ ก็จะมีปลาดุกปลาสลิดนะคะ ซึ่งปลาสลิดนะคะเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ ที่อำเภอบางบ่อ จากนั้นสาวหวึ่งก็จะไปที่ร้านขายเนื้อนะคะ สาวหวึ่งก็จะซื้อเนื้อแดงสักครึ่งกิโลค่ะ จากนั้นนะคะสาวหวึ่งก็จะไปที่ร้านขายขนมไทยค่ะ ของเขาก็จะมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ นี่คือตะโก้ ขนมชั้น ขนมต้ม ราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 15 บาท 20 บาทนะคะ ขนมตาลก็มีค่ะ ขนมกล้วยก็มี สาวหวึ่งก็จะซื้อข้าวต้มนะคะ เขาเรียกว่าข้าวต้มอะไรนะ กล่องนี้ 15 บาทค่ะ 15 บาทเท่านั้น มีแบบถุงด้วยนะคะ ของหวานก็จะมีลอดช่องแตงไทย มีถั่วดำ มีสาคูนะคะ เยอะมาก แล้วสาวหวึ่งก็จะซื้อขนมใส่ไส้ด้วยนะคะ ใส่ไส้จะอยู่ที่ 20 บาทค่ะ ได้ 4 ชิ้นนะคะ อร่อยและถูกด้วยค่ะ สาวหวึ่งก็ได้ไก่มา 1 ตัวด้วยนะคะ เป็นกับข้าว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สาวหวึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ